ในกรณีที่มีผึ้งหรือว่าผึ้งหลวงผึ้งเล็กผึ้งมิ้มอะไรครับผมมาทำรังอยู่ใกล้บ้านเราแล้วเราอยากเราอยากจะเอาออกจะทำยังไงนะขั้นตอนง่ายๆครับอันนี้สำหรับ ท่านผู้ชายนะครับผมท่านผู้หญิงก็ไม่กล้าไม่ต้องทำนะครับหาใบไม้แห้งแล้วก็เศษกิ่งไม้เล็กๆนี่ครับผม เนี่ยเศษหญ้าแห้งนะครับ เอามาปุ๊บแล้วก็หาหญ้าสดมาครับ เหตุผลที่ต้องใส่หญ้าสดเพราะว่าควันมันจะดีกว่าครับ เวลาความร้อนโดนใบไม้สดมันจะทำให้เกิดควันนะครับผม พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ นะครับผมแล้วก็ หาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาเครือเถาวัลย์ครับมาผูก มามัด นี่ เอาใบไม้แห้งนะครับ ใบไม้แห้งไว้ตรงกลางนะครับใบไม้แห้งเศษหญ้าแห้ง แล้วก็ ใช้ใบไม้สดครับผม หลักการสำคัญก็คืออย่าใช้ใบไม้สดเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวลมมันจะผ่านไม่ได้มันต้องใช้ออกซิเจนนะครับร่วมด้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็ เอาไปเช็ค รังผึ้งอยู่นู่นนะครับผมถ้าเราอยู่ เห็นไหม ถ้าเราอยู่เนี่ยผึ้งจะไม่ทำร้ายเราแต่ถ้าเกิดลมเราอยู่เหนือลมแล้วลมพัดไปหาผึ้งผึ้งจะบินมาทำร้ายเราทันทีเพราะว่ามันจะได้กลิ่นเหงื่อครับเพราะฉะนั้นสังเกตลมด้วย ก็จุด นี่ รอจนกว่ามันจะติดแบบนี้นะครับมันจะเกิดควันนะ แล้วก็เอาควันเข้าไปนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ชำนาญนะครับผม คนที่อยากลองนี่ก็ เป่าควันเข้าไปครับ โอ้น้ำฟอครับผม น้ำฟอ อ้าวเออ
อะไรล่ะ
กิ่งไม้ โอ้รังรังล้างนะครับผม อันนี้เรียกว่าผึ้งมิ้มนะครับ มีรังไหม อ่าเราอยากรู้ว่า รังมันใช้ได้ไหมก็เคาะ ปาดไป โอ้รังแก่แล้วครับผม แก่แล้วฟักจะหมดแล้วนะครับ
อืมไป
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ถ้าเกิด อยากเอาออกก็แค่ทำแบบนี้ครับผมใช้ใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้งอยู่ตรงกลาง แล้วก็ เอ่อใบไม้สดอยู่ข้างบนแล้วถ้าเกิดมันลุกลุกเกินแล้วก็ทำงี้ นะครับถ้ามันลุกแบบไฟมันติดเยอะเกินแล้วก็ทำอย่างนี้ครับผม อ่าครบแค่นี้สามารถตีผึ้งหลวงได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพนะ เอาละโอเคประมาณนี้ครับผม